โอเคแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ อี คิว เอง ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในแมป Roblox ที่มีชื่อว่า Rock Fruit นะครับผมนะ เปิดตัวแปลกนะวันนี้อัดคลิปโคตรเช้าเลยตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมดเอ่อสิบโมงนะก็สายแหละก็พอสายอยู่ ตอนนี้นะครับ Rock fruit ได้มีการอัปเดตริมูรุเข้ามาเป็น วี หนึ่ง นะครับ อ่าซึ่งวิธีการทำนะครับมันก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ใช้ออฟดาร์กแล้วก็ปลาฉลามแล้วก็กบแล้วก็ค่าหัวแค่ ยี่สิบ ล้านนะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบ เพชรนะ login สองวันก็ได้นะ ยี่สิบ เพชร มาเดี๋ยวผมจะพาไปหาไม่ใช่ พาไปดูที่หากบกับฉลามก่อนนะ นี่จะมีเกาะใหม่มาสองเกาะตรงนี้นะครับผมนะ มีเกาะฉลามกับทางด้านของเกาะกบนะ นี่มอนกันอยู่นี้เลย โอกาสออกปลาฉลามรับสองเปอร์เซ็นต์นะ เออคนก็สามารถตีแล้วเอาได้เลย อุ้ยไม่ตาย โอเค ตรงนี้ก็เป็นเกาะกบนะครับ กบโอกาสออกไม่แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์นะ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แอดมินเขาไม่แก้แล้ว ผมมาตีเมื่อวานโอกาสออกประมาณหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ นี่อ่ะ ตอนตีอ่ะไม่อัพเปอร์เซ็นต์นะ ตอนพวกผมตีไปแล้วอัพกันเฉยเลย โอเคนะครับ ก็จะเป็นสองเกาะนี้ครับที่เราสามารถหากบกับฉลามได้ แล้วออฟ ออฟดาร์กหาจากไหนครับ ก็จะเป็นเกาะเบคอนที่อย่างนี้นะครับ ติดกันมาก อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่เออ นี่ครับ ออฟดาร์ก หาจากพวกเบคอนดาร์กพวกนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ตีได้เลย โอกาสออกทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เมื่อเรามีของครบแล้วนะ ก็สามารถมาทำกับริมูรุได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมทำสดๆเลยนะ เพิ่งฟาร์มค่าหัวมาเมื่อกี้ ยี่สิบ ล้านนี่ โอเคฮะ เราก็เอาของจาก Inventory นะ แล้วมี shark มี fox เฮ้ย เชี่ย ชาโดคีไม่เกี่ยว ออฟดาร์ก หนึ่งอัน กบหนึ่งตัว โอเค เมื่อเรามีของครบแล้วก็กดทำ เรียบร้อยฮะ มาดูกัน เกิดสักทีดีเฮ้ย เกิดช้าแท้ โอเค ริมูรุจะเป็นเหมือนเป็นโหมดนะฮะ อ่ะ เรามารีวิวกันเลยฮะ สกิล Z นะฮะ ปึ๊บ อืม ฟ้าผ่า ไม่แน่ใจตามจำนวนมอนไหมนะ เดี๋ยวลองย้ายมาเกาะแซนสิ อ่ะ ใช้สกิล Z โป๊ะ ตายทุกตัว อืม ไอ้มอนเกาะแซนมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว เดี๋ยวลองเกาะนี้สิ เกาะนี้มีห้าตัว โดนฟ้าผ่าทั้งห้าตัวเลยไหม ใช่ครับ โดนห้าตัวเลยนะ ก็แปลว่ามอนเยอะเท่าไหร่ก็ฟ้าผ่าเท่านั้นเลยนะ วงไม่แน่ใจกว้างหรือไม่นะ แต่ที่รู้น่าจะกว้างนะ ผมลองใช้ตรงริมเกาะนี้นะ โดนนะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าไกลนะ ไกลมากๆเลย โอเค เรามาดูสกิลต่อไปกันเลยดีกว่า สกิล X นะครับผมนะ นี่เป็นระเบิด ไม่แน่ใจกดค้างได้ป่ะ เดี๋ยวผมลองกดค้างดู อ๋อ เป็นลูกไฟกันยิงลูกไฟไปอย่างเงี้ย โอ้ ไกลอยู่นะ ระยะแบบ อื้อหือ ใช้ได้เลยอะ นี่ ยิงก็ไม่โดน นี่ โอ้โห สุดๆอะ damage แรงแน่ๆฮะ เคมา ดู skill C ดีกว่า นี้น่าจะเป็นเปิดโหมดหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ skill ตัด หึ ตัดอย่างวะนี่ โอ้ย แรงอยู่นะ เดี๋ยวลองเอาไปใช้กับ เอ่อ พวกมอนตรงเกาะน้ำแข็งดีกว่า เกาะหิมะ ปึ๊บ ไม่แน่ใจมีกี่ skill นะ ที่รู้ตอนนี้เราก็รู้แค่สอง skill นะฮะ skill X แน่ๆหนึ่ง skill skill ฟ้าผ่า skill Z skill ตัด skill C หรือมันคือสายฟ้า เอ้ย กดค้างได้อยู่นะทุกคนนะ มันพอจะกดค้างได้นิดนึงอ่ะ หรือยังไงไม่รู้ หรือมันฟ้าผ่าจนตายก็ไม่แน่ใจนะ เอ้ย ไม่ต้องกดค้างครับทุกคน กดคลิกเฉยๆ เฮ้ย แรงว่ะ รอบเดียวตายเลย มา skill V เฮ้ย กัดโทนี่วะนี่ อ๋อ สังเวยนี่เอง skill สังเวย เห็นลูกหยดน้ำฮะ นี่ เป็นหยดน้ำขึ้นมารอบๆตัวนะฮะ ยิงศัตรู โกงอ่ะ อันนี้ buff damage หรือเปล่า หรืออะไร หรือไม่ตายชั่วคราวนะ อมตะหรือเปล่า ทีหรือตีปกติไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมเตะจีเลนก่อน มา เป็นอมตะครับ ใช่ครับทุกคนเป็นอมตะ skill V ของเจ้าตัวริมูรุนะเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ ที่กดใช้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวและสอนทำเจ้าตัวริมูรุ วี หนึ่ง ที่อัปเดตมานะครับ ส่วน Easter Egg นี่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอยู่ไหนนะ ถ้าผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็สั้นๆจบแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน